สวัสดีจ้า ไทเจ้า มื้อนี้ข้อยมาสวนยางพาราเนาะ มาหาหน่อไม้ อันนี้สวนหน่อไม้ข้อยนี่ อยู่ใกล้สวนยาง ติดกับสวนยางเนาะ เดี๋ยวเอาหน่อไม้ให้เบิ่งเด้อ แกะเรียบร้อยแล้ว นี่ หน่อไม้ข้อยแกะเรียบร้อยแล้ว เปลือกกองใหญ่มากเนาะ อันนี้ร่มรื่นไหม มื้อนี้นะเข้าสวนเด้อ บรรยากาศสวนเนาะ นี่นะแม่ อันนี้ขายไปแล้วนี่ ขายไปแล้วได้โล 25 บาท อ๋อ วันนี้วันที่ 2 สิงหาเนาะ 2 สิงหาคม 2565 กะ ขายไปแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด 256 กิโล โลละ 25 บาท ได้ทั้งหมดก็ 6,400 นะคะ สำหรับเดือนนี้จ้า ขายไปแล้ว ก็จะเป็นกระโปะว่าง เพราะว่าขายไปแล้วเมื่อเช้านี่ โลละ 25 บาท อันนี้ก็หน่อไม้เนาะ ข้อยก็หาหน่อไม้อยู่หม่องนี้ เนี่ย ลดต้นทุนเนาะ ลดต้นทุน ปุ๋ยเคมีแพง ก็เอาขี้งัวใส่ร่องกลาง โรยๆ ใส่ร่องกลาง ปุ๋ยเคมีแพงนะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เนื่องจากมาถึงบ้านค่ำแล้วจ้า เผื่อจะใส่ปุ๋ยยางพาราหาหน่อไม้เสร็จนะคะ กลับถึงบ้านเรียบร้อย ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ ติดตามคลิปหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า สวัสดีค่ะ